ใ่คะมีหมูสามชั้นไหมคะมีครับกิโลละเท่าไหร่คะกิโลละหนึ่งร้อยบาทครับแล้วเครื่องในหมูกับหมูสับล่ะคะเครื่องในหมูกิโลละห้าสิบครับหมูสับก็กิโลละห้าสิบเหมือนกันครับจะเอากี่กิโลครับอ๋อจะเอาอย่างละหนึ่งกิโลคะ่ะแค่นี้เหรอครับเอาอะไรเพิ่อมอีกไหมครับอ๋อแค่นี้ค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะ ทั้งหมด200บาทครับขอสแกนจ่ายนะคะได้ครับเรียบร้อยค่ะขอบคุณมากครับคะ่ะพี่ขามีหมูสามชั้นไหมคะพี่ขามีหมูสามชั้นไหมขาพี่ขามีหมูสามชั้นไหมคะ พี่ขาสวัสดีมายลูกขวานอะ๊ะอยากจะเลี้ยวเลขอุบายเลยไม่คิเลี้ยวเลขอุบาเนาะพี่ขาอากูเช่เนาะมีชีเดหมูสามชั้นหมูสามชั้นสุราวัตตาตรงทาา่าตาว่าปะเนาะพี่ขามีหมูสามชั้นไหมขาอากูเช่วัตตาตรงทตาชีละอรุณเนาะ <m ix> มีครับมีครับมีครับชีเดะยา กิโลละเท่าไหร่คะกิโลละเท่าไหร่คะกิโลละเท่าไหร่คะกิโลสว่ากิโลเบอรเนาะกิโลละสวะตกิโลกูอลูกเยอะชนะเนาะกิโลละสวาตะกิโลกูเนาะเท่าไหร่บรเล่าเลยบเนาะกิโลละหนึ่งร้อยบาทครับกิโลละหนึ่งร้อยบาทครับกิโลละหนึ่งร้อยบาทครับ กิโลละกี่โลกูอะลูเนาะหนึ่งร้อยบาทแต่อย่า,ยาบบบปะอะลูเนาะครับขมิ้นอะลูเนาะแล้วเครื่องในหมูกับหมูสะะับราคาแล้วเครื่องในหมูกับหมูสะะับราคาแล้ว,วดดเ,เ,ลเครื่องในหมูกับหมูสับราคาแล้วสวัสดาเนี่ยอะลูเนาะเครื่องในหมู เคลื่อนในหมูสุราเวกลิสาปะเนาะเวตวินกลิสาปะเนาะกัปสัวแน่แหน่ปะเนาะมูสับมูสับสวตตาสินทายห่าวปะเนาะวตตาสินปะเนาะลขาสัวกายောอะไรปะเนาะเหลอเคลื่อนในหมูกับหมูสับลขาเปียวจินากะดาแน่เวกลิสาแน่ดิวตตาสินกะยอดิเซเมในปုံซ้ําမျိုးบะลောက်เหลออะไรมีจินาปะเนาะ เครื่องในหมูกิโลละห้าสิบครับเครื่องในหมูกิโลละห้าสิบครับเครื่องในหมูกิโลละห้าสิบครับเนาะเครื่องในหมูอ่าว่ากลี่สาววเนาะกิโลละตกิโลโกห้าสิบครับงาเสดแบบปะเนาะหมูสับก็กิโลละห้าสิบเหมือนกันครับหมูสับก็กิโลละห้าสิบเหมือนกันครับ หมูสับก็กิโลละ50เหมือนกันครับเนาะหมูสับสุราวัตตาสิงห์เปะบ่เนาะหมูสับก็สุราวัตาาวตาสิงห์ก็แลวัตตาสิงห์ก็เอาอะหลุเป้อจินาเนาะกิโลละกี่โ,โกโลล50 50 250บาทก็ป่ะเนาะเหมือนกันเหมือนกันสดูดูว่าเว้อะหลุเป้อจินาเนาะเหมือนกันครับอะหลุเป้อจินาป่ะเนาะ จะเอากี่กิโลครับจะเอากี่กิโลครับจะเอากี่กิโลครับเนาะจะเอาสลยยไหมกี่สุดนอบรเลาแบนเนออะลูกแบลจันเป็กิโลยูมาเลยอะรูกเอลจนนะเนาะจะเอายูไหมกี่ส่วาอะบรเลาเลยวปเ่านะกิโลสกิโลเปเนานะจะเอากี่กิโลส่ดนเป็นกิโลยูมาเลยลูกเอลจนาปล่านะอ๋อจะเอาอย่างละหนึ่งกิโลค่ะอ๋อจะเอาอย่างละ หนึงกิโลค่ะอ,อ๋อจะเอาอย่างละหนึงกิโลค่ะอ๋อส่ออบอเนาะจะเอาอยู่ไหมยอย่างละสวัสดิ์มิวกุเนาะมิวกุอย่างสวาิ้มิวแบบเนาะอย่างละมิวกุบนาะหนึงกิโลหนึ่งกิโลสวัสดิกิโลบอเนาะอ,อ๋อจะเอาอย่างละหนึ่งกิโลค่ะอารบอเนาะ <c oughs> แค่นี้เหรอครับแค่นี้หรอครับ แค่นี้หล่อครับแค่นี้สวนสะล่าเป๋ลุบ่าเนาะหล่อสวมีเดสเกลลงแค่นี้หล่อครับตะลเล่าเป๋ลาปยาอลูกปอนเนาะเอาอะไรเพิ่มอ,อีกไหมครับเอาอะไรเพิ่อมอีกไหมครับ,เอ,อรบเ,เอาอะไรเพิ่อมอีกไหมครับเอาอะไรสวาบาอยู่มาเลยเอาอะไรเพิ่มอีกสวะบาเมียทะอยมาเลยเนาะหมายมีเดสเกลลงลาเนาะเอาอะไรเพิ่มอีกไหมครับ เอาอะไรเพิ่มอีกไหมครับปามยปียแทบีอยมาเลยอลูป,ป่อนเนาะอ๋อแค่นี้คะ่ะอ๋อแค่นี้คะ่ะอะ๋อแค่นี้ค่ะอ๋ออลป่อนเนาะแค่นี้เดลาเป๋ลุอย่เนาะ,ะทั้งหมดเท่าไหร่คะทั้งหมดเท่าไหร่คะทั้งหมดเท่าไหร่คะทั้งหมดอกงลงอาลงป,ป่อนเนาะ เท่าไรบัลเล่ยเท่าไรขาบัลเล่ย์เชีออะลูปันเนาะทั้งหมดสองร้อยบาทครับทั้งหมดสองร้อยบาทครับทั้งหมดสองร้อยบาทครับทั้งหมดอากงลงอาลงสองร้อยบาทในาะะยาแบบป่าลูกยาเนาะครับเขมิ้นยาปอนเนาะย,ย่างจาริริสกาเบียเรคขม้ขคามครับแทบยเบียไเมเนาะยีเจีเนาะอะไรกันขมิ้นยอะลูปันเนาะ ขอสแกนจ่ายนะคะขอสแกนจ่ายนะคะขอสแกนจ่ายนะคะ คขอขွေพย <tunnel fingers> <hora> ุ็จแจตางนาเนาะทีเนี้ยมาขอสแกนจ่ายนะคะสุราสแกนแนบเปขွေพยุบบารู้ยินเจี๊ยเจี๊ยแน่เปียวได้ปုံซันเนาะทีเนี้ยมาสแกนจ่ายนะคะรุ่นอะไรเปียวโลยาได้สแกนจ่ายนะคะสแกนแนบบีแมชชีอะไรบ่เนาะแต่แมขอแท้ไล่ต่อดิขွေพยุ็จแจตางนาမျိုးบ่เนาะอะขอสแกนจ่ายนะคะสแกนแนบเปขွေพยุบบาศีดาดาก็จะรอเช่ารู้ยินเจี๊ยเจี๊ยแน่ขွေพยุ็จแจตางบีเปียวได้ปုံซันမျိုးบ่เนาะ ได้ครับได้ครับยาเดบยาเรียบร้อยค่ะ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 สุดาปีบาบีตะคู่คู่โกลโลุปีทรงตัวได้ขำมาตรงี่นเรียบร้อยลูกขอเนาะเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะปีบาบีเช่อรรถเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เยซูอาม้าจี้တင်ပါ रे ဗျာค่ะค่ะခါးသွားဟုတ်ကဲလို့လည်းရတယ်ရှည်လို့လည်းရတယ်ဟုတ်ကဲရှည်အဲ့လိုမျိုးလည်းရတယ်ပေါ့နော်